ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับพี่อัน
กูก็ไม่คิดอีก
วันก่อนครับผมกับพี่อันครับทำคลิปว่ามือใหม่แนวหลังคนน้ำหนักตัวเยอะจะเริ่มวิ่งอย่างไรดี
ครับ อ่าฮะ ครับ ใช่
ปรากฏว่า ลงคลิปได้สองวันครับ มีคนเข้ามาในกลุ่ม
อือฮึ เท่าไหร่
พันกว่าคนแล้วครับพี่ตอนนี้
พันกว่าคน
สองวันเองนะ
ไอ้เหี้ย
และตอนนี้ก็ยังไหลเข้ามาเรื่อยๆ
อือฮึ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แสดงว่าคอนเทนต์สำหรับแนวหลังสำหรับมือใหม่สำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะแสดงว่าเขาก็อาจจะเหงาเหมือนกันนะพี่นะ
อ่าฮะ ใช่ อ่าฮะ ใช่ใช่เพราะ
เขาก็เลยเข้ามาเยอะ
อืมถูกต้อง
ถ้างั้นหลังจากนี้ผมจะทำคอนเทนต์แนวๆประมาณมือใหม่ให้มากขึ้นครับ แล้วก็ใครที่สนใจหรือสงสัยคำถามอะไรก็
ถ้าผมตอบได้ก็ตอบแต่ถ้าผมตอบไม่ได้ไปถามไอ้ปั๊ม ถ้าไอ้ปั๊มตอบไม่ได้เดี๋ยวให้ปั๊มให้หาโค้ดอ่านไอ้สัตว์
<laughs> ส่งต่อไปเรื่อยๆ
ปั๊ม ส่งต่อไปเรื่อย
<laughs> ถ้าพี่อันไม่ไหวก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยกันตอบครับ
ๆช่วยกันตอบช่วยกันตอบ
<laughs> ช่วยกันตอบครับ ถามได้ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ที่จะวิ่งเริ่มวิ่งไม่รู้จะกินอะไรก่อนวิ่งให้กิน
aminovital ไอสัตว์ สุดยอด
<laughs> ไอ้สัตว์ด้วย <laughs> สามพัน มี บี ซี เอ ด้วยครับ
อื
ตัวนี้
ม
Official Go Sponsor เอ่อ ซีเกมนะครับ ซีเกมนี่นักกีฬาซีเกมกินนะครับนี่พี่อันได้กินไปแล้ว
ไปหาแดกสิสัตว์